งาน
อ่ะเอามาก็
อ่ะพูดถึงงานครับที่นี้ก่อนครับเป็นไงบ้างกับ
ได้ครับ
ปีที่สี่ใช่ไหมหมาก
อ่าเป็นเป็น brand ambassador ปีที่สี่ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆที่ยังใช้กันอยู่นะครับ <laughs> ครับผมก็เขาก็เป็นลูกค้าที่น่ารักครับผมก็มีอะไรก็เอ่อส่งให้ตลอดแล้วก็ให้ช่วยอันนี้ให้ช่วยขายตลอดนะครับผมก็น่ารักแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็นเกียรติมากๆที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะฮะก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ
หมากมีวิธีเลือกกรอบแว่นให้เข้ากับกรอบหน้าเรายังไงบ้าง
ผมว่าแล้วแต่โอกาส ผมว่าแล้วแต่โอกาสดีกว่า ก็บางวันถ้า ไปกองเงี้ยก็ใส่แว่นอ่านบทไปใส่แว่นสายตาไปบางวันก็ไป adventure หน่อยก็จะเป็นทรง sport sport หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเราเป็นคนชอบใส่แว่นไหม
ชอบใส่แว่นไหมชอบ เพราะว่าเดินทางบ่อยเอ่อขึ้นเครื่องบินขับรถอะไรเงี้ยก็ไปตลอดครับผม
เออหลายคนบอกว่าใส่แว่นแล้วจะดูแบบสุขุมเป็นผู้ชายอบอุ่นคูล
เหรอ แล้วเหรอ
ๆ
<laughs> แล้วแต่บุคลิกแล้วแต่บุคลิกครับผม
อ่าให้หมากฝากแนะนำถ้าคนจะซื้อแว่นมันต้องแบบสไตล์แบบไหน
ได้ครับผมก็ไอซิเบลินนะครับเป็นแว่นที่ functional เนาะอย่างที่บอกไปก็คือมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับผมก็ยังไงก็เอ่อลองเอ่อเข้าไปในร้านแว่นแล้วก็มองหาไอซิเบลินแล้วก็ทดลองใส่กันได้นะครับเบาสบายครับผม
อ่ะกับรางวัลที่ได้ไปล่าสุด
โอ้ย
หมอ
อ่ะครับผมดีใจภูมิใจนะครับที่เขาก็อุตส่าห์เลือกเรานะฮะทั้งๆที่เราก็ผลงานเอ่อก็ออกไปตั้งนานแล้วนะครับผมก็ก็ยังดีใจที่เป็นที่นิยมที่ที่ที่จีนอยู่นะครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณแฟนๆจีนด้วยแหละที่สนับสนุนผลงาน ของของประเทศไทยไม่ใช่ของเราของประเทศไทยนะครับผมที่ได้รับชมตลอดอะไรเงี้ยอืมขอบคุณครับ
ซึ่งรางวัลนี้คือเหมือนกับว่ามันเป็นได้รับการโหวตจาก
ได้รับการโหวตจากจากจาก
เออจาก เวยของประเทศจีนเออ
เวโบใช่ น่าสิก็ก็ดีใจ
ไม่ใช่เราเราเคยรู้ไหมว่าแบบเฮ้ยเราที่ประเทศ
popular ที่นู่น
ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยรู้เลย ก็อย่างที่บอกก็คือดีใจจริง ๆ ที่เขาได้แบบเห็นผลงานของเราก็อยากจะ ก็ทำให้อาจจะมีโอกาสได้มากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้ามีโอกาสในอนาคตก็หวังว่าจะได้ ได้ได้เจอกันในอีกแพลตฟอร์ม หรือว่าอะไรอย่างอื่นการทำงานในประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วล่ะ
มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
มีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์จีนหรือว่าแบบหมากเคยมองภาพตัวเอง
เคยจริงเฮ้ยเหมือนเหมือนเคยมีอ่ะเหมือนเคยมีแต่ยังยังไม่มีโอกาสจริง ๆ เท่าไหร่ครับผมอืม
แล้วถ้าเราต้องไปเล่นนี่คิดภาพตัวเองออกไหมคะแบบ
คิดไม่ออกเลยว่าจะพูดภาษาอะไร <laughs> นั่นน่ะสิก็อาจจะต้องก็ต้องฝึกภาษาจีน
เราต้องฝึกไหมเอ่ย
ครับผม
แต่งานวันนั้นคือดารา ภาษาจีนเกาหลีมา
โอ้ ใช่ดาราแบบเยอะมากๆ ก็เป็นอีกงานที่แบบสีเสียงก็จัดเต็มเนาะแสงสีเสียงก็จัดเต็มนักร้องนักแสดงอะไรก็เต็มไปหมดเลยครับผม
ในงานมี
แฟนคลับแฟนคลับก็เยอะมาก เออ
ในงานมี moment น่ารักนะคะ มีกองเชียร์สองคน
สองคน
เออที่ที่เขากรี๊ดคุณหนักมากเลยนะคะ
ก็เราอยู่นั่งอยู่ข้างกันอะไรอย่างนี้ครับผมกับกัฟเองเขาก็เราก็ทำงานด้วยกันครับผมกับเฟิร์นก็
เออ
ก็เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เป็นเพื่อนกันเออ
เขินไหมเขากรี๊ดสองคนนั้น
เขิน เขินไม่
ร่วมด้วยช่วยกันกรีด
เราเราก็แกล้งกันไปกันมานั่นแหละพอกัฟได้แล้วก็ฮิแล้วก็เชียร์เชียร์เชียร์พอเฟิร์นได้แล้วก็ฮิอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใครเงียบเราสองคนก็ไม่เงียบก็คือ
ไม่เงียบไม่เงียบแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกัน
เราสู้สู้ครับ ฮะ
ค่ะอ่าเรื่อง
อ่ะ
คิมหายป่วยแล้ว
อ๋อหายหายป่วยแล้วหายไหม
คิมให้สัมภาษณ์ว่าหายแล้ว
<laughs> ก็ จริงๆก็หายแล้วจริงๆก็หายแล้วครับก็เขาเรียกว่าตอนนี้กำลัง
ค่ะ
maintain เหมือนแบบก็พยายามคุมทุกอย่างให้แบบไม่มี ภูมิแพ้ให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แต่นอนสองทุ่มนี่มัน
ใช่นอนสองทุ่ม
แล้วตอนนี้นอนแล้ว
ตอนนี้ก็
ยังยังอีกสามอีกประมาณสิบสามนาที
ตอนนี้ดูซีรีส์อยู่กับยาย่า <laughs> ที่บ้าน
อ๋อ
แล้วมันเวลามันหลัง
เออเวลามันต่างกันมาเพราะว่าเรานอนเร็วไง
ใช่ไม่เราก็นอนเร็วครับจริงๆจริงๆเราเราสองทุ่มเนี่ยจะเป็นเวลาที่แบบต้องเอาลูกไปนอนส่งลูกไปนอนสองทุ่มแล้วก็ขึ้นห้องแล้วก็นอน
เออ
ใช่เวลาเดียวกัน
อ่า
มานอนสองทุ่ม
ปกติเราเป็นคนนอนอย่างนั้นป่ะ
นอนอย่างนั้น <laughs> ใช่ใช่ครับแต่วันวันเนี้ย
เออ
วันนี้สองสองทุ่มกว่าแล้ว
คือวันนี้ง่วงนอน คือพอเวลาตอนนี้คือถ้าแบบว่าเลยสองทุ่มก็คือจะมีปฏิกิริยานะ
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเราเราพยายามนอนให้เร็วเพื่อเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้ตื่นเช้าไปทำอย่างอื่นไปแบบออกกำลังกายไปทำอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอะไรเท่านั้นเองครับ
มันก็คือปรับเปลี่ยนชีวิตไหมคะ
เปลี่ยนค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ใช่
อ่า จากที่เมื่อก่อน
แต่ว่าทำงานถึงสี่ทุ่มได้ครับเที่ยงคืนเที่ยงคืนได้ได้ไม่ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
อ่าตามไป ตามไปแล้วตามไป
หายแล้วคิมหายแล้วแสดงว่าจะมีน้องแล้วปะคะ
อ้า
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
ย เรา
ทำไม
เรา เรา plan เรา plan กันคุยกันแล้วตัดสินใจแล้ว
ว่า
ว่า
ว่าจะมีเมื่อไหร่
เพราะว่าคิมเพราะว่าคิมไม่เพราะว่าเพราะว่าคิมบอกว่าไม่ต้องหมอดูไม่ต้องหมออะไรแล้ว
ไม่ใช่ใช่เอาเอาที่เอาที่เอาสบายใจดีกว่าใช่แต่ว่าก็
ผมมากกับเนี่ยนางพยาบาลคิมนี่แหละ เออ
ก็ก็มีมีเชื่อหมอดูอยู่บ้าง
อ่า
ในในใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ในใจด้วย
ในใจ
ในใจ
แล้วแล้วประมาณช่วงไหนคะถ้าทราบได้
ใช่ใช่
หรือว่าอยู่ในใจหรือว่ายังไง
ไม่ ไม่ได้
ไม่นานอ่ะไม่นาน
ไม่ไม่งั้นพี่ถามอะไร
ไม่ไม่นานก็คือปี
<laughs> ไม่นาน
ที่หมากกับคิมตกลงกันว่า
หน้า น่าจะเป็นช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือต้องเอ่อเราพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยไม่เอ่อจะไม่เดินทางจะไม่ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ก็ค่อนข้างจะวางแผนเป็น
อ่า
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่า
ใช่
ซึ่งตอนนี้
หลังงานแต่งณเดชน์ปะ
เอิมเอิม เดี๋ยวรู้พี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
จะถามว่ามันเริ่มไหม
เดี๋ยวก็รู้
ไม่เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราก็ต้องเริ่มเคลียร์แล้วตอนนี้ถูกไหม
ใช่เคลียร์งาน
ใช่ใช่ครับก็ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มเคลียร์หรอกเริ่มวางแผน
เออ
ใช่รับงานได้เรื่อยๆแต่ว่าเอ่อ ต้องวางแผนดีๆในอนาคต
อ่ะแล้วปีหน้าปีหน้าหมากคิวหนักไหมเยอะไหม
ปีหน้า
หรือว่าหรือว่าหมากคิมมาหมากหมากน้อย
ใช่
เอ๊ะ
คิมน้อยจะมาปีหน้าเลย
ผมได้ข่าวไว้ว่าน้องจะมีงานปีหน้าแต่ว่าก็ก็ก็ต้องก็ต้องทำให้มันเสร็จอะไรเรียบร้อยก่อน
หมายถึงทำงานให้เสร็จ
อ๋อ
ทำงานให้เสร็จ
เอาแปลว่าปีหน้าก็คือยังงานแน่นอยู่
อ่า
ก็แสดงว่าปีถัดไปแหละ
อ่า
เค้กก่อนงานแต่งณเดชน์เปล่านะ ค่ะแล้วอ่ะ
น่าสนใจ
เดี๋ยวไปถามเขาเองดีกว่าผมไม่กล้าพูดผมไม่กล้าพูด
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ใช่หมายถึงถามเราว่าก่อนงานแต่งนะเด็หรือเปล่า
เออ
เออ เออ
อาศัย
วันงานแต่งณเดชน์มันก็ใกล้มากแล้วนะ
เออ
มันก็ใกล้มากแล้วนะ
หลังงานแต่งแล้วกัน
เออ
หลังงานแต่ง
งานแต่งณเดชน์
ก่อนไหน
นะเด็กนะ
ประมาณเมษา
ต้องบิน ต้องบินไปแต่งงานที่นู่นอีกก็ต้องอะไรอีกเออ
อ๋ออันนั้นอันนั้น
ก็คือก็คือ
อ่ะแค่นี้พูดแค่นี้ดีกว่า
ก็คือก็คือจะก็คือจะบินไปต่างประเทศให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อน
โอ้ อ่า
อ่า อ่ะงั้นก็ต้องรอหลังงานแต่งเพื่อนนะ
แสดงว่ามันมาพร้อมกันณเดชน์ยาย่าเลยดิถ้าเขาแต่งเสร็จแล้วเขาก็
อุ้ยอันนั้นอันนั้นไม่รู้อันนั้นผมไม่ไม่รู้เหมือนกัน
พี่แค่สมมติให้ฟังว่า
ว่าเออ
ก็มีพร้อมกันก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็จะได้โตพร้อมกัน
เออ แสดงว่าอย่างที่พี่ยาย่าเคยพูดว่าจะจะได้มีผู้หญิงผู้ชายจะได้มาแบบว่า
อะไรนะอะไรนะ
เขาจะจับเดี๋ยวเขาเออ
กัน
จะจับจะจับ
จับจับเออ
เออ
อย่าเลยอย่าเลยอย่า
เอาอย่างนั้นทำไมยืนยันอย่างนี้แล้ววะ
ทำไมเนี่ย
ห่างๆกันบ้างลูก
เออ
เออ เออ
ไม่ไม่หรอกไม่หรอกแล้วแต่แล้วเด็กถ้ามันจะมีถ้ามันจะยังไงก็แล้วแต่ครับ
เออแต่ว่ากลับมาที่บ้านเรา
แต่แต่คิดอยากได้ลูกสาวนะ
คิมอยากได้ลูกสาวใช่ใช่ผมผมอยากได้ลูกชาย
เออ
ใช่ต้องเป่ายิงฉุบกันครับ
ไม่เห็นคิมบอกอะไรนะ
คิมอยากได้ลูกสาว
ต้องเป่ายิงฉุบกัน
เพราะเห็นคิมบอกว่ามันก็ยังไม่ลงตัวบอกตามใจพี่หมากแต่คิมอยากได้ผู้หญิง
แต่พี่หมากพี่หมากอยากได้ผู้ชาย
ใช่ผมผมก็บอกว่าอยากได้ลูกชายแต่ก็ตามใจน้องคิมไง
เอา อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
อันนี้อันนี้พี่ขาวถามวิทยาศาสตร์นะมันคือธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติไหม เราอ่ะอยากทำธรรมชาติก่อน
อ่า
ใช่แต่ว่าเรื่องเรื่องที่เคยบอกไปก็คือฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยก็ทำเรียบร้อยแล้วครับผมใช่อืม
แต่ว่าอยากเริ่มด้วยวิธีธรรมชาติก่อน
เริ่มด้วยวิธีธรรมชาติใช่
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็ถ้าถ้าสมมติว่าทำจริงๆอ่ะก็คงไม่ได้รู้ก่อนอยากให้คุณหมอ
ให้คุณหมอเลือก
นี่เลยใช่
อ๋อ
คัดสรรให้จัดสรรให้
อ่าใช่ใช่
คือเราไม่ได้แบบฟิกว่า ถ้าถ้าใช้วิธี
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นครับครับ
เออ
งานที่ควรถาม
ล่าล่าสุด
เรื่องซับหน้า
ล่าสุดกับหนัง
อ๋อ
วีคที่เปิดตัวไปก็มีประเด็นเรื่องของการซับหน้า
ครับครับ ครับ ครับเห็นข่าวแล้วจริงๆส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยแล้วก็สงสารแล้วขอโทษนิชาด้วยจริงๆไม่ได้ขอโทษไม่ได้ ดี เอ็ม ไม่ได้ไปส่งอะไรไปบอกเลยขอโทษนิชาด้วยที่ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกคนก็เห็นว่า ผมบู๊เสร็จผมต้องนั่งสอบสามต่อแล้วเหงื่อมันไหลจริงๆแล้วแบบ มันผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยบัตรผมไม่โอเคเพราะว่าผมมองหน้าแฟนคลับแฟนคลับบอกว่าผมผมพี่หมากแล้วผมก็ไม่เห็นไงผมก็เลยหันไปให้น้องดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นจังหวะนั้นพอดีที่ว่าเออเฮ้ยช่วยทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
เออ เพราะตอนนั้นมันคือเริ่มเริ่มบนเวทีเริ่มงานไปแล้ว
เออ เริ่มพูดไปแล้วใช่แล้วก็เหงื่อแบบกำลังแบบเราใส่เสื้อหนังอะแบบ
ค่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไร
แต่ว่าน้องนิชาได้อ่านคอมเมนต์ด้วยไหม
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละก็ก็ขอโทษด้วยที่น้องต้องมาตอบคำถามอะไรแบบนี้
ตอนแรกตอนแรกที่ที่หมากเห็นข่าวตกใจไหม
นะฮะ ตกใจไหมไม่เอาไม่ไม่ได้ตกใจเลยอ่ะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเรารู้ทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วผมเชื่อว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะรู้ว่าจังหวะนั้นอ่ะมันไม่มีใครสามารถเข้ามาช่วยได้เพราะว่ากล้องมันรันไปแล้วพิธีกรสัมภาษณ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอจังหวะที่ที่ผู้กำกับพูดมั้งผมก็เลยหันมาเฮ้ยช่วยช่วยด้วยเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างนี้ก็รอบหน้าต้องระวัง
ส่วนตัว
รอบหน้าต้องระวังรอบหน้าต้อง
ซับเอง
ทิชชู่ครับทิชชู่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ตะโกนเลยตะโกนเลย
อ่ะ
อย่างนี้เลย
อ่ะไม่พี่ถามข้อสุดท้ายแล้วกันคิมบอกว่าให้หมากถอดน้อยๆลงหน่อยถอด
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
ได้แต่ว่าไม่ต้องโชว์เยอะ
ใช่
โอ้แค่นี้เองเหรอ
วันนี้ก็แหวกว่า
แหวกเวอร์บอก
ไม่ได้ถอดอะไรเลย
หมายถึงเวลาไปทะเลไป on the beach อย่างเงี้ย
ไปทะเลไง
อ๋อเอา
เวลาลงรูปไม่เห็นเหรอว่าไฟลุก
ไม่ได้เอาเสื้อจากกรุงเทพไปหรอ
ใครใครเขาใส่เสื้อว่ายน้ำ
ตลอด เออ
ไม่ไปบอกเมียเธอไม่ได้บอก
แล้วเราทำไมทำไมหมากต้องแบบกบฏกับคิมด้วยคะ
เมียเธอปากถามมาก
ไม่ได้กบฏ
เออ
จะพูด
เราก็ตามนั้นเราก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตอะใช้ชีวิตเราก็ activity เราก็ว่ายลงน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยตรงไหนมันดูดีตรงไหนมันสวยอะไรเราก็ถ่ายรูปนั่นเอง
จริงๆตั้งแต่แต่งงานมาเราถอดเยอะกว่าตอนโสดนะ
ใช่
ไม่เลยนะ ไม่เลยนะไม่ได้ถอดอะไรเยอะเลยไม่รู้สึกเลยอะ
เวลาไปทะเลไง
เออเออ
ทะเลก็ต้องถอดเสื้อ
เออไม่งั้นพี่ถามแล้วว่าเขาห่วงมากกว่าตอนเป็นแฟนไหม
ตอนที่ยังไม่แต่ง
เออรู้สึกว่าห่วงมากขึ้น
ใช่เพราะเขาดูแบบแสดงแบบโชว์แหวนนะเจ้าโชว์แหวนถ้าพก
ใช่ใช่ ไม่นี่ ก็ห่วงมากขึ้นแต่ดีแล้วไงก็ก็ดีแล้ว
เขาห่วงยังไงมากขึ้นรู้สึกว่าภรรยาเราแบบ มากกว่าแฟนตอนที่เขาห่วง
<laughs> ก็ไม่รู้สึกอะไรเรารู้สึกว่าดีนะเราอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย
พอเขาห่วงยังไงก็จะโชว์แหวน
<laughs> ว่าฉันนี่สามีฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าไม่ติดก็ทะเบียนสมรสก็ถือมาด้วยเอามาก่อน
นี่นี่ไงแล้วเราก็มีภรรยาแล้วนี่ไง เออ
อันนี้ก็เลยทำให้เขาสบายใจ
นี่ไง
เออมีมีมีอ่ะสุดท้ายฝากบอกคิมว่าเป็นยังไงบ้างไม่ต้องกังวลมาก
ไม่ต้องกังวล ก็อยู่ด้วยกัน <laughs> ก็ถ่ายให้นั่นแหละ
เอาเหรอเอาคนไหนให้เออ
เออ ใครจะถ่ายไม่งั้นใครจะถ่าย
อ่า
เออ
โอเค
ขอบคุณครับ
รู้เรื่องขอบคุณค่ะ ก็ถ่ายให้นั่นแหละ
เกิดจากพี่มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ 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 ครับ
พี่หมากปิดเลยครับผมอ่ะตอนนี้นะครับ
ครับ
แป๊บนึงเสื้อเสื้อมันแบบ
เออ
เออ